ท่านผู้ชมลองจินตนาการตามผมนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับกำลังเดินอยู่บนเขานะครับที่เต็มไปด้วยหมอกและบังเอิญมองไปไกลๆและท่านผู้ชมเห็นภาพนี้ ท่านผู้ชมนะครับจะทำอย่างไรและสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงบนโลกของเราด้วยและมันถูกเรียกว่า Dark Watcher ต้องขอเกริ่นนะครับว่า Dark Watcher เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนนักปีนเขาในแคลิฟอร์เนียนะครับมายาวนานมากๆถึง300กว่าปีแล้วนะครับโดยมีการจดบันทึกมากมายเกี่ยวกับสิ่งนี้ซึ่งนะครับพิกัดที่เราไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ที่มีการพบเจอ Dark Watcher มากที่สุดนะครับก็คือริมชายฝั่งของแคลิฟอร์เนียนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะสังเกตได้เลยว่าตลอดชายฝั่งตรงนี้นะครับมันจะเลียบริมทะเลไปนะครับและนี่ก็คือจุดที่มีการพบ Dark Watcher อยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าเกิดเรากระโดดลงไปเนี่ยเรานะครับจะเห็นบรรยากาศนะครับที่จะชวนให้ท่านผู้ชมได้จินตนาการเนี่ยเห็นไหมผมลงมามันก็มีหมอกแล้วจุดนี้จะมีหมอกอยู่บ่อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมติว่าท่านผู้ชมนะครับมองไปตรงไหนดีนะมองไปถึงมองตรงนี้แล้วอยู่ดีๆมีภาพ Dark Watcher ขึ้นมา แบบนี้นะครับสิ่งนะครับที่เรียกว่า Dark Watcher จะเกิดขึ้น ประมาณนี้นะครับก็คือจะมีเงาของ คล้ายคนดำๆพาดผ่านแสงแบบนี้นะครับตัวของมันเนี่ยใหญ่ มากๆนะครับและตัวของ Dark Watcher จะมีหลายแบบนะครับมันจะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรประมาณนี้นะครับและก็สามารถพบเห็นได้ตลอดริมชายฝั่งของแคลิฟอร์เนีย ตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม Dark Watcher นะครับหรือเงาปริศนาขนาดมหึมาที่มักจะปรากฏตัวอยู่ริมชายฝั่งของแคลิฟอร์เนียที่ตามหลอกหลอนผู้คนมานานหลายร้อยปีจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับเรื่องราวของ Dark Watcher เนี่ยมีการเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่นักปีนเขาว่าพวกเขาได้พบเจอกับเงาปริศนาท่ามกลางหมอกหนาทึบบริเวณเทือกเขาซานตาลูเซียในรัฐแคลิฟอร์เนียส่วนมากเงาจะมีรูปร่างคล้ายผู้ชายสูงประมาณ3เมตรสวมหมวกและผ้าคลุมที่น่ากลัวและมีวงแหวนสายรุ้งล้อมรอบเงานี้มักจะปรากฏตัวขึ้นในช่วงบ่ายซึ่งมันมีหลักฐานว่านักปีนเขาพบเงาประหลาดนี้มานานมากแล้วกว่า300ปีเรื่องราวนี้เราต้องย้อนกลับไปนะครับถึงปีคริสตศักราช 1700 ณ ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มมีชาวสเปนเข้ามาในแคลิฟอร์เนียและชาวสเปนที่ได้พบเจอกับ Dark Watcher นะครับเขาจะเรียกเงาประหลาดนี้ว่า Los Vigilante Oscuros นะครับซึ่งมันออกเสียงยากนะผมให้ Google ออกเสียงสเปนให้แล้วกันนะครับมันจะออกเสียงประมาณนี้
Los vigilantes oscuros.
ประมาณนี้เลยนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรียกกันทั่วไปเลยก็คือ Dark Watcher ที่แปลว่าผู้เฝ้ามองแห่งความมืดในขณะที่ชาวอังกฤษอเมริกันที่ปักหลักอ้างสิทธิ์ในภูมิภาคแห่งนี้นะครับรู้สึกว่าพวกเขานะครับถูกจ้องมองจากอะไรบางสิ่งที่มีอำนาจอันยิ่งใหญ่มานานแสนนานแล้วนะครับเรื่องราวของ Dark Watcher นะครับเริ่มเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางหลังจากที่มันนะครับได้รับการกล่าวถึงในหนังสือสั้นที่ชื่อว่าไฟของนักเขียนชาวอเมริกันจอห์นสไตน์เบคที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1938 มีการเขียนถึงเงาดำทะมึนกำลังก้มลงมาจากบริเวณสันเขาไกลๆผู้ที่พบเห็นคนนั้นหันหนีไปอย่างรวดเร็วเพราะนั่นคือหนึ่งใน Dark Watcher ไม่มีใครรู้ว่าผู้เฝ้ามองเป็นใครหรืออาศัยอยู่ที่ไหนและมันจะดีกว่าเมื่อเราเพิกเฉยต่อพวกเขาซะไม่แสดงความสนใจในตัวพวกเขาอีกตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของ Dark Watcher ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาและมีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้มีประสบการณ์พบเจอกับผู้เฝ้ามองแห่งความมืดครั้งหนึ่งในปี 1960 ครูใหญ่จากโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งได้ออกไปปีนเขาจู่ๆเขาก็พบกับเงาสีดำตะงาดอยู่บนก้อนหินด้านหน้าเขาทันทีที่เขาพยายามร้องเรียกนักปีนเขาคนอื่นให้ดูสิ่งที่เขาเห็นเงานั้นก็ได้หายเลือนลางไปทันทีเคยมีทฤษฎีที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้อยู่มากมายบางคนก็เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นเพียงแค่ภายในจิตใจลึกๆของเราเองที่จินตนาการสิ่งนี้ขึ้นมาเองหรือบางครั้งก็คิดว่ามันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Pareidolia หรือการที่เรามองก้อนเมฆเป็นรูปต่างๆจินตนาการเงาสะท้อนนู่นนี่นั่นเป็นคนอะไรประมาณนี้เหมือนเรามองเงาบนดวงจันทร์เป็นกระต่ายอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ปรากฏการณ์ Dark Watcher นี้นะครับไม่ได้ปรากฏอยู่แค่บนเทือกเขาในแคลิฟอร์เนียเท่านั้นจากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏการณ์นี้นะครับยังเกิดขึ้นบนเขาบล็อกเคนในประเทศเยอรมนีเช่นเดียวกันนะครับเรื่องราวการพบเจอก็ประมาณว่าชาวบ้านบริเวณเทือกเขาฮานเนี่ยได้พบเงาประหลาดขนาดใหญ่ที่ปรากฏตัวอยู่ท่ามกลางสายหมอกและล้อมรอบไปด้วยวงแหวนสายรุ้งมานานกว่า100 ปีแล้วซึ่งถ้าเกิดเราดูคำอธิบายเนี่ยมันเป็นคำอธิบายเดียวกันกับ Dark Watcher ในแคลิฟอร์เนียเลยนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นปรากฏการณ์เดียวกันแต่ในเยอรมนีเนี่ยเขาเรียกเงาพวกนี้นะครับว่า Brocken Specter หรืออสุรกายแห่ง Brocken นั่นเองนะครับจะเรียกแตกต่างกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์เดียวกันแต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Dark Watcher เนี่ยก็ถูกไขปริศนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีนักวิทยาศาสตร์นะครับได้ออกมาอธิบายปรากฏการณ์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับมันเกิดจากแสงสะท้อนของแสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับและเมื่อมันสาดผ่านตัวเราเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเงานะครับไปทับอยู่บน กลุ่มก้อนเมฆที่อยู่ด้านหน้าของเราที่มันเคลื่อนต่ำอยู่บนยอดเขาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะส่วนมากคนที่พบเห็นเนี่ยจะเป็นนักปีนเขานะครับไม่เคยมีใครที่นั่งรถแล้วเห็นเจ้าสิ่งนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นเงานะครับของตัวนักปีนเขานั่นเองแหละที่พาดผ่านกลุ่มหมอกเมฆแล้วกลายเป็นรูปเงาคล้ายๆคนและคำอธิบายของวงแหวนสายรุ้งนะครับเขาว่ามันเกิดจากแสงแดดสะท้อนละอองน้ำขนาดเล็กๆนะครับในหมอกเมฆจนเกิดเป็นแสงสายรุ้งนะครับดังนั้นเงาปริศนาที่ไม่ว่าจะเป็น Dark Watcher บนเทือกเขาในแคลิฟอร์เนียหรือจะเป็น Brocken Spectre ในเยอรมนีเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับมันอาจจะเป็นเพียงแค่เงาของตัวเราเองยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อเรื่องราวคำอธิบายของนักวิทยาศาสตร์และคิดว่า Dark Watcher เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะครับบางคนก็ว่าเขานะครับเป็นหน่วยงานลับอะไรแบบนี้ลามไปถึง SCP Dark Watcher อะไรแบบนี้กันมากมายนะครับแต่วิทยาศาสตร์เขาก็พยายามออกมาอธิบายเรื่องราวปรากฏการณ์แห่งนี้แล้วนะครับและท่านผู้ชมนะครับเชื่อหรือเปล่าครับว่า Dark Watcher นี่ครับเป็นเงาสะท้อนของตัวเราเองหรือท่านผู้ชมคิดว่า Dark Watcher ผู้เฝ้ามองแห่งความมืดเนี่ยมีอยู่จริงก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพิกัดลึกลับในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่ากับการเดินทางไปกับเรื่องราวลึกลับของ Dark Watcher นะครับผมคิดว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากว่า300 ปีแล้วและถ้าเกิดใครชื่นชอบรายการนี้นะครับก็สามารถสนับสนุนเราได้นะครับเพียงแค่กดไลค์นะครับเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็เป็นผู้สนับสนุนของเราแล้วนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกๆเลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วกับรายการพิกัดลึกลับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันวันนี้ต้องไปแล้วกราบสวัสดีครับ